สวัสดีท่านผู้ชม Channel Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ คืนนี้เป็นคืนวันพฤหัสบดี ที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้เราเปิดคลิปกันบริเวณด้านหน้าสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งถ้ามองกลับไปฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเมืองอำเภอพุนพินนะครับ ซึ่งถ้าไปตามถนนนี้ก็จะไปถึง ตัวเมืองอำเภอสุราษฎร์ธานีได้นะครับ ซึ่งสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีก็เป็นหนึ่งในสถานี ที่ไม่ได้ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ไปตั้งอยู่นอกอำเภอ ซึ่งสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีตั้งอยู่ที่อำเภอพุนพิน โดยห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปอีกประมาณ 14 กิโลได้นะครับ ซึ่งที่เห็นด้านหน้าตอนนี้ก็จะเป็นการจำลอง สะพานจุลจอมเกล้านะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่มีความสำคัญอีกแห่งหนึ่งเส้นทางรถไฟสายใต้ ทอดข้ามผ่านแม่น้ำตาปีนะครับ ตั้งอยู่ในทางด้านทิศเหนือของสถานีไฟสุราษฎร์ธานีครับ แล้วก็มีการตกแต่งแสงสีนะครับ บริเวณด้านหน้าสถานี ตรงเกาะกลางถนนนะครับ ซึ่งเสาไฟบริเวณนี้ก็จะเป็นแบบ ตัวสะพาน จุลจอมเกล้านะครับนี่แหม เป็นคิวยาวเลยนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของตัวอำเภอพุนพินเลยนะครับ เราเดินกันไป ยังบริเวณสถานีกันดีกว่านะครับ ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็นเป็นอาคารเก่าๆนะครับ ซึ่ง ในอดีตก็จะเป็นย่านการค้าที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของตัวอำเภอพุนพินนะครับ เนื่องจากมีการตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับนะ
ค่ะผู้โดยสารโปรดทราบสำหรับขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี
นี่ก็จะเป็นด้านหน้าของสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ
ในชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถด่วนที่จะนำสู่ สถานีปากพนังท่าเรือนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีบางลำพู
ข้ามกันดีกว่านะครับ
ค่ะขอบคุณผู้โดยสารที่โปรดโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเรียนสิ่งของและสัมภาระของท่าน Passenger shall find transfer platform number 1.
นี่นะครับ ในบริเวณตัว สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 24 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะครับ ก็ครบรอบ 1 เดือนสำหรับการปิดสะพานพระราม 6 นะครับ โดย สะพานพระราม 6 นั้นได้มีการปิด ปรับปรุงตัวนะครับ เมื่อ วันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2565 เช่นกันนะครับ ซึ่งก็ครบรอบ 1 เดือนพอดี แล้วก็ ในการครบรอบ 1 เดือนนี้ก็ได้มีการประกาศข่าวดีออกมานะครับว่า สะพานพระราม 6 นั้นสามารถกลับมา ใช้การได้ตามปกติแล้วนะครับ หลังจากที่ปิดมา 1 เดือนเต็มพอดี ซึ่งสะพานพระราม 6 นั้นก็เป็นสะพานที่มีความสำคัญ มากๆเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประตูสู่เส้นทางรถไฟสายใต้นะครับ ซึ่งได้มีการทอดผ่าน แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เมื่อ วันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2565 ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญ ในวงการรถไฟไทยขึ้นนะครับ นั่นก็คือ ตัวโครงสร้างของสะพานพระราม 6 นั้น ได้มีการยุบและทรุดตัวลงนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินรถจึงได้มีการสั่งห้ามไม่ให้ขับรถวิ่งผ่านในช่วงนั้นนะครับ ก็ได้มีการสั่งการให้ขบวนรถต่างๆนั้นมีต้นทางและปลายทางที่ สถานีบางบำรุแทนนะครับ ซึ่งขบวน 86 ในคืนนี้ก็ถือว่า เป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับที่จะ ปลายทางที่สถานีบางบำรุ แล้วในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นต้นทางสถานีกรุงเทพ ดังเดิมเลยนะครับ เพราะว่าสะพานพระราม 6 นั้น ได้เปิดแล้วนะครับ อีกสักครู่ก็จะมีขบวนรถด่วนที่ 86 ต้นทางสถานีนครศรีธรรมราช ปลายทางสถานีบางบำรุนะครับ จะเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาทางที่ 1 นี้นะครับ ซึ่งขณะนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม 20 นาทีแล้วนะครับ ปกตินี้ขบวน 86 จะเข้าตอน 6 โมงครึ่งนะครับ แต่ว่า วันนี้ขบวน 86 ล่าช้าด้วยเหตุ รถจักรชำรุดที่สถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงนะครับ จึงได้มีการ จัดเปลี่ยนนะครับสับเปลี่ยนรถจักรคันใหม่มาทางขบวนแทนนะครับ ก็เป็นเหตุที่ทำให้ขบวน 86 ล่าช้าในวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาติดตามขบวน 86 กันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับสำหรับขบวนรถด่วนที่ 86 ต้นทางจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทาง สถานีบางบำรุนะครับ เดี๋ยวมาติดตามไปดูนะครับว่าวันนี้ได้รถจักร ALSTHOM หมายเลขอะไรทำขบวนนะครับ ALSTHOM 4415 สีใหม่เลยนะครับ ตามไปดูรถจักร ALSTHOM 4415 กันนะครับ แม่ ของดีมาอีกแล้วนะครับ เป็น
ที่สถานีสุราษฎร์ธานีที่สถานีสุราษฎร์ธานี
บพ 1101 นะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปรีวิวไปเรียบร้อยแล้วก็สามารถติดตามเข้าไปดูกันในบริเวณหน้าช่องกันเลยนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี การท่านจะลงจากขบวนรถเปิดเรื่องชุมทองราชมณของชาติ จะลงชุมรวมลงที่จะได้รับรถ โดยที่ตัวเที่ยงคืนตรงวันที่ 6 วันที่ 6 ถึง ที่ ที่ เวลา เพื่อ การ ที่ได้รับการ
ไฟ LED สีใหม่เลยนะครับ
Jadi
ตอนนี้ก็จะเป็น marker light นะครับ สีแดงสวยงามมากนะครับ ซึ่งได้รับการทำสีใหม่จากโรงงานมักกะสันนะครับ แล้วก็ได้จัดทำไฟเป็นไฟ LED ดังที่เห็นในภาพเลยนะครับ ซึ่งเราอาจจะเห็นภาพนี้ได้ยากนะครับสำหรับ ALSTHOM ที่เป็นเครื่อง Pielstick นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานมาทางขบวนรถด่วนแบบนี้นะครับ เพราะว่าก็หายากนะครับสำหรับเครื่อง Pielstick ได้มีการจัดซื้อ แล้วก็จัดเปลี่ยนเป็นเครื่อง MP หรือว่า Caterpillar หรือว่าเครื่อง Cat ที่เรารู้จักกันนะครับ เป็นสัดส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็ถือว่าหายากเช่นกันนะครับสำหรับเครื่องแบบนี้ เดินข้ามไปดูอีกฝั่งกันดีกว่านะครับสวยงามจริงๆเลยนะครับสำหรับ ALSTHOM คันนี้แหมยิ่งมองในมองมืดๆนี่ไฟ LED สวยงามมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการเปลี่ยนให้รถจักรทุกๆคันด้วยหรือไม่นะครับโดยข้อมูลสังเขปของรถจักรคันนี้นะครับนำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสโดยบริษัท ALSTHOM Pacific นะครับ ซึ่งได้นำเข้ามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 ถ้านับจากปี 65 ขณะนี้ก็มีอายุ 37 ปีแล้วนะครับสำหรับน้าต้อมคันนี้ เรียกว่าน้าเลยก็ได้นะครับสำหรับคันนี้โดยสั่งมาจำนวน 20 คันนะครับ ตั้งแต่เบอร์ 4401 จนถึงเบอร์ 4420 นะครับ ซึ่งในจำนวน 20 คันนี้นะครับ ใช้การได้เหลือเพียงแค่ 17 คันแล้วนะครับ เพราะว่าอีก 3 คันนั้นได้มีการตัดบัญชีในเหตุการณ์อุบัติเหตุต่างๆนะครับ เช่นได้แก่หมายเลข 4406 4412 และ 4417 นะครับก็มาสมืดเลยนะครับขบวน 86 ในวันนี้มาถึงเกือบ 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ไปดูด้านหน้ารถจักรกันนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าน่าจะใกล้ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วน 86 ออกจากสถานีแล้วนะครับ
Ladies and gentlemen, นี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถของที่ค่ะ เนื่องจากเป็นเรื่องการใช้ ที่สถานีรถไฟปลายทาง ขบวนที่
ได้เวลาปล่อยพอดีจริงๆด้วยนะครับ
สุราษฎร์ธานีขบวนรถกระทรวงผู้โดยสารที่สถานี ไชยา หลังสวน ชุมพร สู่สถานีปลายทางบางบำรุ สถานีสุราษฎร์ธานีขอให้รถไฟที่ หากไปขบวนรถด่วนของท่าน ให้เตรียมบริการความปลอดภัย และล็อกให้แน่นนะคะครั้งต่อไป
หวีดดังใช้ได้เลยนะครับ
และรถไฟช่องหน้าจอรถไฟภาคเหนือ ขอให้ท่านผู้โดยสารข้ามเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และโปรดสังเกตพฤติกรรมความก้าวเท้าของบุคคลโดยสารจากนี้ด้วยขอบคุณค่ะ
ออกแล้วนะครับออกแล้วขบวนรถด่วน 86 นครศรีธรรมราชบางบำรุนะครับ คันนี้จะเป็นบพข1101นะครับได้รับการดัดแปลงจากรถนอนพัดลมปกติเนี่ยครับ สามารถไปติดตามดูประวัติข้อมูลได้จากหน้า channel ผมเลยนะครับผม โดยเมื่อขบวน 86 ได้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ สถานีไชยาสถานี หลังสวน และสถานีชุมพรเป็นสถานีต่อไปจนถึงปลายทางบางบำรุนะครับ ซึ่ง 86 เที่ยวนี้จะมีปลายทางที่สถานีบางบำรุเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ โดยเนื่องจากสะพานพระราม 6 ได้มีการ เปิด ให้ใช้การได้ไปตามปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากมีการปรับปรุงตัวสะพาน ที่ตัวสะพานนั้นได้ทรุดตัวนะครับ ก็มีผลบังคับใช้ให้ขบวนรถทุกขบวนนั้น เมื่อถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ทุกขบวนนั้นต้องไปต้นทางและปลายทางที่สถานีกรุงเทพดังเดิมนะครับ ออกไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถด่วนที่ 86 นครศรีธรรมราชบางบำรุในวันที่ใช้รถจักร ALSTHOM 4415 ทำขบวนเลยนะครับแล้วก็ล่าช้ามา ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ